สวัสดีจ้ะพี่น้อง สาวน้อยตื่นแล้วค่ะ นอนกลางวันตื่นแล้วเนาะบัดที่นี่พี่เน่ บัดที่นี่พี่เน่ เอื้อยเพิ่นก็ชวนแม่ออกมานั่งเล่นหน้าบ้าน แม่พาเน่ไปวิ่งเล่นหน้าบ้านหน่อยว่าซั่นเอ้าก็เลยพาเพิ่นมาเล่นซะ ฮ้อนก็ฮ้อนก็ยังสิอยากมาเล่นเนาะเสียงดังเนี่ยได้จ้าเพราะว่าเล่นอยู่หน้าบ้าน เสียงรถแล่นไปแล่นมาติดกับถนนเนาะ <laughs> บ้านติดกับถนน มันก็เลยเสียงรถดังได้จ้ะ
ไม่ใช่จับ
มีงานอย่างบุอยู่วัดมีหมอลำแหม มีวงดนตรีมีหมอลำร้องเพลงจึงยังจึงดังทุนอยู่ใกล้ๆย่างไปก็ได้ แต่ว่าแดดมันฮ้อนว่าสิพาสาวๆไปเบิ่งในว่าซั่นแดดฮ้อนก็เลยเออบ่ต้องไปดอกสะดอกอีหละพากันเล่นอยู่นี่ล่ะสะดอก
ชื่อชื่อน้องว่าชื่อ
จริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆนะมีงานดีดีพี่น้องจากงานอย่างแน่ มีหมอลำมาดีดีแล้วคนก็เบิ่งหลายขนาด แต่ว่ามื้อนี้แดดมันฮ้อนนะก็เลยบ่พานางไป
ว่า ว่ามันถือว่า
โอ้ย เล่นกันม่วนคักพี่น้องเอ้ย เอาไอ้เจเอมานี่ชี้มาเจเอชี้โอ้ยโอ้ยระวังล้มนะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเล่นกับแม่เล่นไหมคะ
เออ
หนูว่าหนูว่า
เอ ออันนี้ไม่อมอันนี้ไปไว้ลูก
หนูว่ามาเชื่อใส่เสื้อนอนหนูว่า
อยากผูกเหรอคะ
ใช่
เอา ผูกแล้วของน้องล่ะ ไม่ให้น้องเล่นเหรอ
ให้ลองเล่นดู
น้องก็จะแย่งสิ อ๋อจับด้วยกันเหรอคะ ให้น้องเล่นด้วยนะ อ่ะ เอาจับด้วยกันนี่จับข้างนี้อ่ะน้องจับตรงนี้ไปว่าลูกไปกับพี่เน่
กับพี่เน่
เออลูกเนี่ยนี่ไงลูกผูกแล้ว
แม่เราเหมือนกัน
อ่ะลูกค่ะ
แม่เรามาก
โอ้ยโอ้ย โดนแม่เลยเหรอ
ว่าไปกันเถอะว่าไปกันเถอะ
โอ้โหโอ้โห
จะทำอะไรอ่ะ
เล่นกับสาวๆกันพี่น้อง วันหยุด
อยากไป ก็มาทางนี้อ่ะ
ตั้งไหนคะ
เออทางนี้
จะได้ถอยมาตรงนี้สิอ่ะ โอ้โห อ่ะจริงจะเอาเอาขาขาขา
ทางแม่
ขา
มาทางนี้กันเถอะ หนูว่ามาเอาทางนี้
เออจึงจึงอาจจะจึงจึงจึงจะจึงจึงจึงจะจึงจึงโอ้ยระวังนะคะระวังเหยียบล้มระวังเหยียบล้มมานะ ว่านะระวังเหยียบล้มลูก
ว้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งก็คือ หรือว่ามาทางนี้ว่าว
เออระวังล้มนะคะ
แต่รถไฟอ้าย อ้า
ระวังล้มนะคะสาวๆ
มาเล่นแต่รถไฟได้ มาตรงนี้เร็วๆ
เออ
หนูได้อยู่นี่ เนเน่อยู่นี่เนเน่อยู่นี่
เนเน่อยู่นี่เนเน่อยู่นี่
ไปไปแล้ว จ้า
เดี๋ยววิ่งตรงนี้ก่อนแม่